ได้มาเป็นพิธีกรครั้งแรกกับทางช่องแปดนะคะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ
พอมาได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟนะคะ ก็เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยไอความตื่นเต้นอะมันลดลงเพราะว่าพี่เขาช่วยเราตลอดเลยค่ะ คือพี่ก๊อฟเนี่ยปกติเราเจอกันตลอดกันอยู่แล้วนะคะเขาก็จะแบบเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ชอบเล่นกับเราอยู่แล้วค่ะ เราโอเคกับเขานะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะโอเคกับเราหรือเปล่านะคะ แต่รวมๆแล้วเรารักเขามากค่ะ
รักเขามากค่ะ
พอได้มาทำรายการนายจ๋าทาสมาแล้วนะคะ มาแล้วมันรู้สึกมีความสุข รู้สึกจิตใจเราแบบอุ้ยเหมือนอยู่กับลูกทำให้เราเนี่ยกลับบ้านไปก็ยังยิ้มได้ค่ะ คิดถึงความน่ารักของสัตว์ต่างๆ ค่ะ พอทีมงานแจ้งมานะคะว่าอยากให้มาช่วยพี่ก๊อฟนะคะ ก็รู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เตรียมตัวอย่างดีนะคะ ก็คือไปดูเทปย้อนหลังของเขาว่าเขาเล่นอะไรยังไง ซึ่งเราก็จะมาปรับเล่นกับเขาค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ หนูเล็กได้มาอยู่ในรายการนายจ๋าทาสมาแล้วกับพี่กอล์ฟ เบญจพลนะคะ ยังไงฝากให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับหนูเล็กด้วยนะคะ รับประกันได้ค่ะ ว่าทุกคนจะได้รับทั้งความสนุกความฮารู้สึกแบบเฮ้ยน่ารักอะตลอดเวลาแน่นอนนะคะ ทางรายการนายจ๋าทาสมาแล้ววันอาทิตย์นะคะ สิบโมงสิบนาทีทางช่องแปดนะคะ